สวัสดีครับสินค้าเติมสต็อกโอ้โหมาครั้งยิ่งใหญ่นะครับนี่มีของโปรโมชั่นแถมพร้อมเนี่ยจะเป็น บล็อกหนึ่งศูนย์ห้านะครับเราอ่านผิดอ่านถูกฮะเป็นตัวเล็กนะฮะตัวจิ๋วนี่ไม้แท้นะฮะ โลหะด้วยแล้วก็เหล็กแท้ด้วยประมาณนี้ น่าจะเป็นตามสเปคเขาเนาะตามโลหะนะ เดี๋ยวเอามาโชว์เลยนะครับมาใหม่นะนี่คู่มือให้ น่ารักมากนะฮะเนี่ย ครับผมบล็อก นี่ครับมีคู่มือให้นะตามนี้เนาะก็ไม่มีอะไร นี่ก็ใส่ นี่เดี๋ยวผมตัดเอามาเดี๋ยวผมจะโชว์ ครับสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับมัน แล้วก็เติมมาเรื่อยๆเนาะสต็อกนะฮะ ครับส่วนใหญ่ก็ นี่ครับนี่ ครับงานดีนะครับผมนี่ก็แถมให้ ลูก สี่จุดห้า มิลนี่ลูกเหล็กกลมนะหนึ่งหลอดฮะครับ โอเคแล้วก็ให้เป้าสิบแผ่นแล้วก็โปรโมชั่นเรามีสามโปรนะครับผมก็ให้โปรแรกเนาะคูปองให้ลูกค้าลุ้นสามสิบมิถุนาแล้วก็โปรสองมีส่วนลดให้ด้วยครับโปรสามสะสมแต้มและโปรพิเศษเราอ่าปกติเป็นกาแฟนะครับวันนี้เรามาหมดเนาะคือเราเป็น นี่ให้ละกัน นะครับพิเศษเป้าราคาเท่ากันให้ให้ไปอีกโอเคครับสนใจ คานเหวี่ยงเล็กจิ๋วมาแล้วนะครับปักหนึ่งศูนย์ห้า ทักที่ร้านบีบีกันพะเยานะครับ